สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gun DIY นะครับผมเที่ยวนี้เราก็มาอยู่กับงานโซล่าเซลล์ขนาดใหญ่นะครับผมเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่นะครับผม ไปครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมการทำงานของทีมงานติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับผมว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ นี่ก็จะเป็นการส่งสายไฟจากข้างล่างถึงข้างบนนะครับผมโดยการใช้เชือกมัดของแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ สายไฟที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสายไฟของระบบโซล่าเซลล์นะครับผม จะมีสีดำแล้วก็สีแดง ไว้ต่อขั้วลบกับขั้วบวก อันนี้ก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับผมแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อซันนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปถอดแผ่นออกกันนะครับเพื่อสลับขั้วลบขั้วบวกให้ตรงกัน ข้างบนนี้จะมีทั้ง6โต๊ะนะครับแต่เราจะสลับไม่ทุกหมดทุกแผ่นนะครับผมเราก็จะดูแต่ละแถวว่าแถวไหนเนี่ยขั้วบวกขั้วลบมันตรงกันไหมถ้าเกิดว่าแถวไหนขั้วบวกขั้วลบไม่ตรงกันเราก็สลับขั้วบวกขั้วลบให้ตรงกันแค่นั้นเองนะครับ ก็เริ่มโยกย้ายแผ่นกันนะครับผมแถวนึงก็จะมี5แผ่นนะครับผมแต่ละโต๊ะก็จะไม่เท่ากันนะครับบางโต๊ะก็จะมี6แผ่นบางโต๊ะก็จะมี5แผ่นนะครับ แผงตัวนี้นะครับผมจะเป็นแผงตัว550วัตต์นะครับผมมีขนาด45โวลต์นะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับผมให้ครบทุกโต๊ะนะครับผมแล้วก็ต้องดูว่า แถวไหนขั้วบวกขั้วลบไม่ตรงกันแล้วก็สลับแถวนั้นแค่นั้นเองนะครับพอเราสลับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่แผ่นกลับที่เดิมนะครับยึดกลับที่เดิมให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ยึดน็อตกลับที่เดิมนะครับใช้บล็อกแบตของโอซุกะจะได้ทำงานไวนะครับ แต่บล็อกแบตมันมีตัวเดียวอีกคนหนึ่งเลยต้องใช้ประแจเบอร์ 14 ไปนะครับ อันนี้ก็กำลังเดินสายดำแดงเข้ากับรางไวเวนะครับผมที่อยู่ด้านบนหลังคาแล้วก็กำลังจะเอาสายลงเข้าตัวตู้นะครับผมที่อยู่ด้านล่าง อันนี้ก็คือกำลังจัดสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับโดยการใช้สาย cable tie รัดเข้ากับรางไวเวนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่หัวงูเห่านะครับ พามาชมความสวยงามของการจัดสายนะครับผมโดยการใช้สาย cable tie รัดเข้าสู่รางไวเวนะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยทำให้การมองดูเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับกำลังจัดสายดำแดงนะครับเข้าสู่รางไวเวด้านบนเพื่อ เข้าตู้ระบบนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ